สวัสดีครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรกครับ แนวทางสูงแรกจากผมครับหนิงสูงแรกครับ พบกันประจำ วันอังคารที่ สิบเจ็ด ครับมกราคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ พบกับแนวทางสูงแรกครับ ครึ่งแรกไม่ยิงย้ำครึ่งหลังครับ ตามเทคนิคการลงทุนสูงแรกของเรานะครับ ก่อนอื่นท่านที่สนใจเข้ากลุ่ม วี พี ครับ แอด ไอ ดี ไลน์ ครับ ด้านหน้านี้ครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้านี้ครับ เพื่อขอเข้าร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับ ในกลุ่มเราสอนเทคนิคการคัดบอลครับ เทคนิคการลงทุนครับ คัดบอลอย่างไรให้เกิดสกอร์ ลงทุนอย่างไรให้ได้กำไรครับ สอนเทคนิคการดูราคาน้ำราคาฟูต่างๆครับ เรามีบอกอยู่ในกลุ่มนะครับ บอกหลายๆอย่างเลย ท่านสงสัยตรงไหนสามารถสอบถามในกลุ่มได้เลยนะครับ ท่านที่สนใจเข้ากลุ่ม วี พี ก็ แอด ไอ ดี ไลน์ ด้านหน้านี้ครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้านี้ครับ ขอเข้าร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับ วี พี หนึ่ง วี พี สอง เราก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยครับ หนึ่งพัน คน ตอนนี้ก็เปิด วี พี สาม วี พี สี่ ครับ การันตีด้วยสมาชิกครับ กลุ่มเราดีจริง สมาชิกถึงเยอะขนาดนี้ครับ ก่อนอื่นก็ขอสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนครับที่ให้ไปครับ ตัว วี พี ผมก็ทำกำไรกันไปได้ครับ อีกหนึ่งวันครับยิงหนึ่งลูก น้ำแปดสิบครับ ตอนนั้นแปดสิบ หน่อยๆครับ เดี๋ยวยิงครึ่งแรกก็เลยสองประตูขึ้นไปเราก็นับวินครับ ส่วนตัวแถมอีกคู่นะครับ ก็ยิงไวครับ ยิงครึ่งแรกหนึ่งประตูเราก็นับฟรีไปครับ เราไม่ได้ลงทุนครับ ก็ไม่ได้ไม่เสียครับ แต่ตัว วี พี ก็ทำกำไรกันไปได้อีกต่อเนื่องครับ วันนี้ก็มี พี พี หนึ่งตัวพร้อมกับตัวแถมอีกเหมือนเดิมครับ ที่มาให้ครับ ตัว วี พี ก็เตะสามทุ่มตรงครับ เป็นฟุตบอล โปรตุเกสยูยี่สิบสามครับ ปอร์ติโมเนนเซ่ครับ เปิดบ้านรับการเยือนของเบนฟิก้าครับ อันนี้คือตัว วี พี ตัวแถมก็คู่แรกครับ หกโมงครึ่งครับ เป็นฟุตบอล ตุรกีครับ บอลถ้วยของตุรกีครับ ตัวแถมตัวแรกครับ แล้วก็ตัวแถมรอบเที่ยงคืนครึ่งครับ ก็ตุรกีเหมือนกันครับ บอลถ้วยนะครับ อนัญญาสปอร์เปิดบ้านรับการเยือนกาลาตาสลายครับ คู่นี้ครับ เตะเวลาเที่ยงคืนครึ่ง วันนี้มีทั้งหมดหกตัวครับ ตัว วี พี หนึ่งตัวครับ ตัวแถมห้าตัวครับ ตัวแถมตัวแรกที่เตะหกโมงครึ่งเลยครับ เตะไวหน่อยครับ ช่วงเย็นๆครับ ไม่มืดมากครับ ตัว วี พี ผมก็สามทุ่มครับ ไม่ดึกครับ คู่นี้ครับ การลงทุนสูงแรกของเราครับ อันนี้ก็คือตัวแถมชุดที่หนึ่งครับ วันนี้มีทั้งหมดหกตัวครับ แต่ขออภัยครับ ยังไม่ได้ทำคลิปวิเคราะห์ครับ แต่ก็มาให้ทีเด็ดเหมือนเดิมนะครับ วันเสาร์นี้ก็น่าจะทำคลิปวิเคราะห์ได้ครับ แล้วก็นี่คือตัวแถมชุดที่สองครับ เที่ยงคืนครึ่งครับ เป็นฟุตบอลลีกของเบลเยียมครับ หนึ่ง หนึ่งคู่ครับ แล้วก็ตีสองสี่สิบห้าครับ ก็เป็นบอลลีกของเบลเยียมเหมือนกันครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งครับ คู่สุดท้ายครับ ตีสองสี่สิบห้าเหมือนกันครับ เป็นฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกใต้ของอังกฤษครับ ก็มีเที่ยงคืนครึ่งสองคู่ครับ แล้วก็มีตีสองสี่สิบห้าสองคู่ครับ คู่แรกก็เริ่มตั้งแต่หกโมงครึ่งเลยทีเดียวครับ ตัว วี พี ผมก็สามทุ่มครับ โปรตุเกส บอลถ้วยของโปรตุเกสครับ อันนี้คือผมจะคัดบอลช่วงเวลาเดียวกันครับไม่ให้เกินสามตัวสามตัวนี้คือเยอะแล้วครับนอกจากวันเสาร์อาทิตย์นะครับบอลมันเยอะก็จะมีช่วงเวลาเดียวกันที่ คัดมาสามคู่บ้างครับแต่จะไม่ให้เกินสามคู่แบบสองคู่ก็ กำลังดีครับเผื่อบางคู่มันยิงไหวครับ เราก็ลดความเสี่ยงไปในตัวครับก็ขอขอบคุณครับทุกท่านครับที่กดติดตามกด subscribe ผมไว้ครับคอยคอมเมนต์ให้กำลังใจครับก็ขอบคุณจากใจจริงๆสำหรับท่านที่ชื่นชอบคลิปผมครับก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับเดี๋ยวเรามาลุ้นตัวแถมกันก่อนเลยครับตัวแรกเวลาหกโมงครึ่งครับคือตัวแถมตัวแรกครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับเดี๋ยวต้องช่วงเย็นๆเรามาลุ้นบอลกันสวัสดีครับ